สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้จะนำเสนอ อีกหนึ่งวิธีนะครับในการผูกห่วงคล้อง The Perfection Loop Knot หลายคนคนอ๋อนะครับ ซึ่งเงื่อนนี้เนี่ยมีหลากหลายวิธีในการผูก ที่นำเสนอหลายวิธีเนี่ยเพื่อที่จะให้หลายๆท่านนะครับนำไปปรับใช้ให้เข้ากับสภาพพื้นที่ง่ายในการใช้งานนั่นเอง แต่จุดประสงค์ก็คือทำให้เงื่อนนี้นะปมคงที่นะครับปลอดภัยในการใช้งาน วิธีทำแบบง่ายๆไปรับชมกันได้เลยครับเราเตรียมเชือกนะที่จะผูกนะครับ พันเป็นเงื่อน overhand แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นวิ่งเชือกวิ่งกลับมาอีกห่วงหนึ่งนะลักษณะนี้เป็นลักษณะนี้นะครับ กลับเข้ามาวิ่งกลับเข้ามาที่ใต้เส้นหลัก อันนี้คือเส้นหลัก หลังจากนั้นใช้เชือกวิ่งนะครับ วิ่งพาดไปยังระหว่างห่วงแรกกับห่วงที่สองที่เราวิ่งกลับเข้ามาคือเส้นนี้ อันนี้คือเราวิ่งวางไปยังสองห่วงนี้ ก็ได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับ หลังจากนั้นใช้มือใช้นิ้วเนี่ยสอดจากห่วงที่อยู่ขวามือเนี่ยข้างล่างเข้ามาหยิบดึงนะฮะห่วงที่อยู่ทางซ้ายมือดึงเลยครับ จะได้ลักษณะนี้ ตัวนี้จะเป็นห่วง Perfection Loop Knot นะได้แบบนี้แล้วก็จัดเข้าที่จะเห็นว่าเชือกวิ่งเนี่ยเหลือเหลือเยอะเราก็ดึงกลับมาแล้วก็ดึงเชือกที่ห่วงจัดให้มันพอเหมาะกับที่เราต้องการเราก็จะได้ห่วง The Perfection Loop Knot ที่เริ่มต้นจากการทำหูห่วง Overhand คล้อง เขาเรียกว่าเดินเดิน เดินเฉียงเฉียงเดินประกบกัน ให้เกิด การใช้เชือกวิ่งผ่านไปตรงกลางเราดึงเป็นหูเป็นห่วงแบบนี้ นะครับ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดถูกใจกดติดตาม กดแชร์หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ